Digimon Chronicle X บทที่ 16 ผู้กอบกู้ ความเสียหายจากท่าไม้ตายของเจ็ดจอมมารทั้งสองตน ที่ถาโถมใส่กันคูมอน นั้นรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด กันคูมอนที่ล้มลงแน่นิ่ง เปลวชีวิตของเขาลิบหลี่ราวกับจะดับสูญได้ทุกขณะเหล่าดิจิมอนชั่วร้ายซึ่งมองเห็นโอกาสในการโค่นล้มรอยัลไนท์เพื่อชื่อเสียงต่างรับรู้วิกฤตนั้น และกูกันเข้ามาหมายจะปลิดชีพเขาให้สิ้นเจสมอนเอ็กยืนปกป้องกันคูมอนพลางต้านทานกองทัพดิจิมอนจำนวนมหาศาลที่ถาโถมเข้าใส่อย่างไม่หยุดยั้งทางด้านดูนัสมอนเอ็กและพวกพ้องต่างติดพันกันอยู่ศึกของตนไม่อาจเข้ามาช่วยได้ ในที่สุดกองกำลังที่เจสมอนเอ็กไม่อาจสกัดไว้ได้ทั้งหมดก็พุ่งเข้าใส่กันคูมอนผู้ไร้การป้องกันซีกเซเบอร์ในวินาทีนั้นเอง เสียงคำรามดังก้องจากฟากฟ้ากวาดล้างดิจิมอนที่กำลังจะเข้าถึงกันคูมอนจนสิ้น ผู้ที่ปรากฏขึ้นคือดุกมอนเอ็กซ์ผู้กอบกู้แห่งสมรภูมินี้เมื่อเห็นแนวข้าศึกชะงักเจสมอนเอ็กก็ฉวยโอกาสนั้นเข้าร่วมกับดุกมอนเอ็กซ์ทั้งสองผนึกกำลังกวาดล้างดิจิมอนชั่วร้ายจนสิ้นซากช่วยไว้ได้จริงๆ ดุกมอน แต่นายหายสาบสูญไปแล้วไม่ใช่เหรอ ที่ผ่านมานายไปอยู่ที่ไหนกัน ข้าเคลื่อนไหวร่วมกับผู้ที่เปิดหนทางสู่อนาคตของ X Antibody เอาไว้ให้คุณทีหลังเถอะ ตอนนี้ต้องช่วยกันคูมอนก่อน ดุกมอน X ยื่นมือไปยังร่างของกันคูมอนที่บาดเจ็บสาหัส มอบ X Antibody ให้เขา และเร่งการฟื้นฟูผ่านการ X วิวัฒนาการ นั่นคือหนทางเดียวที่จะช่วยเขาได้นะตอนนี้เจสมอน X พยักหน้าก่อนที่จะฉีด X Antibody เข้าสู่ร่างกายของกันคูมอน ร่างกายของเขาถูกห่อหุ้มด้วยแสงเจิดจ้า และเมื่อแสงนั้นจางหายกันคูมอนได้บรรลุ X วิวัฒนาการกลายเป็นกันคูมอน X บาดแผลทั้งมวลค่อยๆฟื้นคืนพลังชีวิตกลับมาอีกครั้ง ได้เวลาถอยแล้วสินะ เมื่อเห็นการเข้าร่วมศึกของดุกมอน X และการ X วิวัฒนาการของกันคูมอน ลูเจมอน X ก็แย้มรอยยิ้มอย่างท้าทาย ก่อนที่จะค่อยๆเลือนหายจากสมรภูมิ ดุกมอน X ตะโกนสั่งการ พวกเขากำลังนำทางมา อีกไม่นานโอเมก้าชามอนและไลท์สเกมอนจะมาถึงเป็นกำลังเสริมดูฟมอน ฉันอยากให้นายพาพวกเขาไปเสริมกำลังในแนวรบอื่น ดูฟมอน X พยักหน้ารับอย่างหนักแน่น ฝากสมรภูมินี้ไว้กับแมกนามอน X และไดนัสมอน X ก่อนที่จะรีบมุ่งหน้าไปยังลอร์ดไนมอน X และนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดของ Digimon Chronicle X บทที่ 16